มาสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่สุคนมาพอกับบลัดอีกคือเก่ามาเด้อกับพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยว นี่ ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นนะครับใส่เครื่องในหมูนะครับพี่น้องเป็นเพชรแซ่บๆเลยโอ้ยเอิดมาเลยพี่น้องเอ้ยน้ำแห้งมาเลยมานี่ กินกับหมกเพชรกะปิเด้อพี่น้องเด้อ อืม คิดว่ามันเย็นยังห่อนอยู่ <laughs> อืม แต่ก็เป็นน้ำ แซ่บ อืม ครับ แซ่บขนาด อืม ครับ อืม เส้นเหนียวๆนิ่มๆเลย อร่อยมากเลย <coughs> นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ